สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอรายงานนะครับ เรื่องการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรองรับภารกิจและทิศทางการพัฒนาประเทศนะครับ นำเสนอให้กับอาจารย์ณัฐพันธ์โคตรคงนะครับ ก็จะมีผู้จัดทำโดยนิพาดาการมาลัยนะครับ แล้วก็มนัชชาสวัสดิวงศ์ธนพัฒน์จันทองพงศกรพลสอนนะครับ ครับ ในตัวของบทที่1นะครับเป็นบทนำนะครับ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลภายนอกเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อรองรับภารกิจและพัฒนาประเทศนะครับ ต้องอาศัยยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีครับ ซึ่งการอาศัยยุทธศาสตร์ชาตินั้น ก็การพัฒนาชีวิตของภายนอกในกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น โดยอาศัยระเบียบบริหารงานบุคคลของกรมมหาดไทย ต้องอ้างอิงพรบการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ ก็ตั้งแต่ 2561 จนถึง 2580 นะครับ เป็นแผนการพัฒนาประเทศที่กำหนดกรอบแนวทางพัฒนา ให้หน่วยงานภาครัฐภาคส่วนนะครับ เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือเป็นคติประจำชาติว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ชาติหลักคือ 6 นะครับ ยุทธศาสตร์ชาติความมั่นคง ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการ เจริญเติบโตคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ ทั้งหมดนี้เป็นการกำหนดทิศทางนะครับของการพัฒนาประเทศ ภารกิจของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับ
บทที่ 2 จะเป็นการทบทวนวรรณกรรมค่ะ การบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐ หมายถึงกระบวนการที่ผู้บริหารดำเนินการสรรหาคัดเลือกและบรรจุบุคคล ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการปฏิบัติงานในองค์กร พร้อมทั้งรักษาให้สมาชิกที่ปฏิบัติงานในองค์กรเพิ่มพูนความรู้ความสามารถ รวมถึงการสรรหาวิธีการให้พนักงานสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ หากต้องพ้นจากตำแหน่งการทำงานด้วยเหตุ ทุพพลภาพเกษียณอายุหรือเหตุอื่นใด ความสำคัญของการบริหารทรัพยากรบุคคลมี 3 ด้าน 1. ด้านบุคคล ช่วยให้พนักงานได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง ได้พัฒนาความสามารถในการปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ 2. ด้านองค์กร บุคคลที่มีคุณภาพจะช่วยพัฒนาองค์กรตามแนวทางที่ผู้นำระดับสูงวางไว้ องค์กรมีความเจริญก้าวหน้า มีความมั่นคง และขยายงานออกไปได้ด้วยดี 3. ด้านสังคม ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่สังคมและประเทศชาติ กระบวนการบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐ การสรรหาบุคลากร คือกระบวนการค้นหาบุคคลที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งที่องค์กรต้องการ โดยผู้มีหน้าที่ในการสรรหาบุคลากร <coughs> จะต้อง เข้าถึงแหล่งที่มาของบุคลากร ดึงดูดบุคลากรที่มีศักยภาพเหมาะสมกับงาน ให้สนใจร่วมงานกับองค์กร การคัดเลือกบุคลากร คือกระบวนการที่องค์กรใช้ขั้นตอนต่างๆ มาดำเนินการพิจารณา คัดเลือกผู้สมัครให้เหลือตามจำนวนที่องค์กรต้องการ การคัดเลือกจำเป็นต้องมีเกณฑ์กำหนดขึ้นเพื่อเป็นกรอบในการพิจารณาที่มีคุณสมบัติตรงกับงาน ต่อไปเป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคล การพัฒนาทรัพยากรบุคคล คือกรอบและกระบวนการพัฒนาตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรในองค์กร มีความรู้ความสามารถมีทักษะการปฏิบัติงานได้ดียิ่งขึ้น พนักงานเกิดการพัฒนาศักยภาพ โดยการพัฒนาศักยภาพของพนักงานทำได้หลายวิธี เช่น การฝึกอบรม การออกไปดูงานนอกองค์กร เมื่อพนักงานได้รับการพัฒนาแล้ว ส่งผลให้องค์กรพัฒนาและประสบความสำเร็จ วัตถุประสงค์ของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล 1. ต้องการให้พนักงานในองค์กร พัฒนาฝีมือทักษะการทำงานเพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. เพื่ออุดรอยรั่วข้อบกพร่องต่างๆ ที่ทำให้เกิดการทำงานที่ผิดพลาด 3. เพื่อให้ความสำคัญกับทรัพยากรบุคคล ให้ทุกคนรู้สึกถึงการดูแลขององค์กร 4. เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือในการวัดผลพนักงาน 5. เพื่อใช้วางแผนตลอดจนทิศทางขององค์กรในอนาคต 6. เพื่อให้พนักงานมีความภักดีกับองค์กร 7. เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล
ครับก็จะมาต่อในเรื่องของกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ ที่เราได้อ้างอิงไว้นะครับ ก็ยุทธศาสตร์ที่1นะครับเป็นยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงครับ เป็นเป้าหมายพัฒนา ที่สำคัญคือประเทศชาติต้องมั่นคง แล้วก็ประชาชนต้องมีความสุขเน้นการบริหารจัดการสภาวะสิ่งแวดล้อมของประเทศให้มีความมั่นคงปลอดภัยยุทธศาสตร์ชาติที่2ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับ ก็จะมีเป้าหมายพัฒนาที่มุ่งเน้นยกระดับศักยภาพของประเทศไทยที่หลากหลายมิติ โดยแนวคิด3ประการนะครับ คือต่อยอดแล้วก็ปรับปัจจุบันต่อมาก็จะเป็นสร้างคุณค่าในอนาคต โดยเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบผู้พัฒนารุ่นใหม่การสามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ มีหลักคิดที่ถูกต้องและมีทัศนคติอยู่ในศตวรรษที่ 21 และมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษและอนุรักษ์ภาษาท้องถิ่นด้วยนะครับ ชาติด้านที่ 4 นะครับ ก็เป็นการสร้างโอกาสให้ความเสมอภาคทางสังคม โดยขับเคลื่อนตัวประชาชน การรวมแนวคิด การกระจายอำนาจยุทธศาสตร์ชาติที่ 5 ด้านการสร้างความเจริญเติบโตบนคุณภาพชีวิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ก็ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่ามิติเนี้ยทางมิติจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดภาครัฐนะครับ ก็ภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
ภารกิจและหน้าที่ของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ในปัจจุบันตามกระทรวงแบ่งส่วนราชการ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย พ.ศ. 2551 ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นดังนี้ 1. ดำเนินการพัฒนาระบบรูปแบบและโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. ส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดทำประสานและบูรณาการแผนพัฒนาท้องถิ่นและวางระบบในการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาท้องถิ่น 3. ดำเนินการจัดทำแก้ไขปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. กำหนดแนวทางและจัดทำมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5. ส่งเสริมสนับสนุนและประสานการดำเนินงานด้านการเงินการคลัง การงบประมาณ และการประกอบกิจการพาณิชย์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
บทที่ 4 นะฮะ วิเคราะห์โมเดลการพัฒนาบุคคลตามภารกิจและทิศทางการบริหารประเทศ ทางการพัฒนาบุคลากรตามภารกิจและทิศทางการพัฒนาประเทศ นั่นจะต้องมีแผนการพัฒนาเป็นแผนจริงๆ หรือโมเดลการพัฒนา โดยการพัฒนาบุคลากรตามภารกิจและทิศทางการพัฒนาประเทศ เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศภายใต้การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น มีกรอบแนวคิดและทักษะที่เหมาะสม อีกทั้งหน่วยงานต้องสร้างระบบการทำงานที่เอื้อต่อการพัฒนา โมเดลการพัฒนาบุคลากรตามภารกิจและทิศทางการพัฒนาประเทศ จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในฐานะที่ประชาชนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความภาครัฐของประชาชน เพื่อประชาชนและประชาชนได้ประโยชน์ส่วนรวม โดยการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ฉะนั้นโมเดลการพัฒนาประเทศตามภารกิจของบุคคล จะต้องมีแผนหรือโมเดลดังนี้ สรุปนะครับ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลขององค์กรส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพื่อรองรับภารกิจและทิศทางการพัฒนาประเทศ เราจะต้องผลักดันองค์กรให้มีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง ตลอดจนส่งเสริมให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จ นอกเหนือจากด้านองค์กรแล้วนะครับ ยังมีผลต่อด้านบุคลากรตลอดจนสังคมส่วนรวมด้วย ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการกำหนดทิศทางการบริหารประเทศ ตามภารกิจของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยงานหลักเนี่ย เราจะต้องจัดทำบริการสาธารณะและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแก้ปัญหา โดยใช้โมเดลการพัฒนา ดังข้างต้นนะครับ เพื่อ ที่เราจะยกระดับคุณภาพชีวิต ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ จบแล้วครับสำหรับกลุ่มเรานะครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ